ช่วยได้นะครับ นะเนี่ยครับเวลามันดกนะครับอ่าอ่าอ่าพี่น้องครับคือหมายว่านี่ครับถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่ามันจะออกไปเรื่อยๆ ตัวไหนแห้งเราก็จะเก็บออกนะครับ ตัวไหนแห้งเราก็จะเก็บออก ตัวไหนที่มันอ่อนมันก็จะแก่ไปเรื่อยๆแปลว่าทุกเดือนเราจะเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับ เดือนหนึ่งเราจะรวมกันอย่างอย่างถ้าสหกรณ์โอเคนะครับ ก็จะเอาไปรวมไว้ที่สหกรณ์นะครับ แล้วเราก็จะเอาเครื่องกระเทาะมานะครับ เอาเครื่องกระเทาะมาแล้วก็กระเทาะที่สหกรณ์นั่นแหละครับนะครับ การออกบิลออกอะไรต่างๆก็อยู่ที่สหกรณ์หมดนะครับตรงนี้ครับ เดินเดินชมไปด้านนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าบางต้นบางลูกนะครับ ก็จะออกหกแฉกเห็นไหมครับ บางบางลูกก็จะออกหกแฉก บางลูกก็จะออกสามแฉกแล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับ แต่แปลงนี้แปลงนี้ยังไม่ได้ใช้ทีนาโนของผมนะครับ ยังใช้ยังใช้ฮอร์โมนอยู่นะครับ
บาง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 ลูกก็สี่ใช่ไหม
แต่ ครับบางบางลูกก็สี่บางลูกก็ห้านะครับ
ถ้าหกก็จะหนัก
อันนี้อาจจะเป็นร้อยโทนี่เป็นร้อยเอก <laughs> นะครับ
แต่ตัวมันแห้งมันก็จะแห้งค่ะ
มันเหลืองก็หล่นไป
อันอันนี้
ตัวนี้มันแห้ง
ขนาดนี้ได้จักเดือนนะครับ
เจ็ดเดือนกว่าค่ะ
ได้เจ็ดเดือนกว่า เจ็ดเดือนกว่าคือหมายถึงว่าถ้าเป็นแบบนี้ครับก็คือ
คือจะจะกระทาตะทีของเฮามันก็ดีดีดี
อะไรนะครับพี่ได้นี่อ่าหกเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเสร็จครับเจ็ดเดือนเสร็จก็ก็เก็บไปแล้วประมาณ สองรุ่นแล้วนะ
อืม
เก็บไปแล้วสองรุ่นแล้วนะครับ
เก็บยังไม่เยอะค่ะ กำลังนิดเดียว
อ่า
น่ะมันก็จะแห้งอย่างนั้นนะคะ
ใช่
เห็นไหมคะแห้งค่ะ
ไอ้ไอ้นี่เป็นดอก ดอกฟูบ่ครับ
ครับ อาจารย์ไป
ไปเลย